ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศส่งผลทำให้เกิดภัยพิบัติหลากหลายรูปแบบ ซึ่งกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมได้สรุป 10 ภัยพิบัติที่เกิดจาก Climate Change ดังนี้ค่ะ เริ่มจากอากาศสุดขั้ว สภาพอากาศโดยเฉลี่ยจะร้อนขึ้นตามอุณหภูมิโลกที่สูงขึ้น ทำให้ฤดูร้อนยาวนาน ฤดูหนาวสั้นลง พายุมีความรุนแรงและเกิดฝนตกหนัก รวมถึงเกิดภัยแล้งถี่ขึ้น 2. คลื่นความร้อนในแถบยุโรปและอเมริกาเหนือจะรุนแรงขึ้น อุณหภูมิจะสูงขึ้นเกือบ 50 องศาเซลเซียส อากาศที่ร้อนอบอ้าวหลายสัปดาห์จะทำให้เกิดไฟป่าเผาทำลายพืชและสัตว์อย่างกว้างขวาง 3. เกิดภัยแล้งซ้ำซาก ปรากฏการณ์เอลนิโญและลานิญาทำให้เกิดความแห้งแล้ง ฝนตกหนัก ทวีความรุนแรงและถี่ขึ้น 4. ทวีปอเมริกาเหนือและตอนเหนือของยุโรปอาจเกิดปรากฏการณ์หนาวสุดขั้ว เกิดหิมะถล่มเมือง อุณหภูมิติดลบต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง เกิดหิมะตกต่อเนื่องและยาวนาน